โรงเรียนบ้านส้มป่อยศรีวิศรมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เดิมชื่อว่า โรงเรียนสำโรงสอง วัดบ้านส้มป่อย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โดยนายอำเภออุทุมพรพิสัยเป็นผู้ก่อตั้ง มีนายเทศหาญชนะ เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันนางสาวรัชนีจันแสน ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเป็นลำดับที่ สิบหก ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านส้มป่อยศรีวิศรมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ประกอบด้วย นางสาวรัชนี จันแสน ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางนิตยาพร เกศโสภา ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวเบญจมาภรณ์ สมศรี ตำแหน่งครู นางสาวจัญญวรรณ พุทธจีบ ตำแหน่งครู นางสาวกนิกา ศรีสุข ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายพงศธร อินงาม ตำแหน่งพนักงานราชการ นายทิวากร แจ้งสว่าง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวอารยา เหิดขุนทด ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นางสาว NARISSARAWAN TRITRONGRUM ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นางสาวภัทรพร ศรีโพนทอง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นางสาวมานิตา มีพันธ์ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู การบริหารจัดการศึกษา เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยงาน และองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน การบริหารงานภายใต้การนำของนางสาวรัชนี จันแสน ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้วางแผนและพัฒนางาน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้และนิเทศกำกับติดตาม อาทิ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย Coding ส่งเสริมทักษะวิชาการ ดนตรี กีฬา และอาชีพ และมีการนิเทศกำกับติดตามอยู่เสมอ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ให้การส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดให้มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา อาทิ จัดประชุมและ พี แอล ซี คณะครูเป็นประจำ ได้รับทุนสนับสนุนช่วยเหลือนักเรียนจาก กสศ ได้รับการจัดสรรงบประมาณปรับปรุงซ่อมแซมหลังคาอาคารเรียน และได้รับจัดสรรครุภัณฑ์โต๊ะ เก้าอี้ อนุบาล จัดระดมทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ริเริ่มพัฒนานำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน การมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม และมีความสามัคคี ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน อาทิ การตัดต่อวิดีโอ การนำเสนอผลงานผ่านช่อง ยูทูบ การจัดทำโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามฐานการเรียนรู้ โดยได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน อาทิ นำคณะครู นักเรียนไปทำบุญวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทุกวัดในเขตบริการ โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โครงการครูแดมาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับยาเสพติด โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ลงพื้นที่รับสมัครนักเรียน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสาม มาฝึกระเบียบแถวให้นักเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี ชมรมจิตอาสาตำบลสำโรง และจิตอาสาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสาม มาพัฒนาโรงเรียนร่วมกับคณะครูและนักเรียน ร่วมกันปรับปรุงทาสี เครื่องเล่นสนามเด็กเล่น ฉีดพ่นฆ่าเชื้อห้องเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านยาง มาให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองนักเรียน ผู้มีจิตศรัทธามาบริจาคเงินทุนการศึกษา อาหารให้โรงเรียนและนักเรียนอย่างต่อเนื่อง อำนวยความสะดวกให้ใช้สถานที่จัดการแข่งขันทักษะวิชาการ และการแข่งขันกีฬา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา อาทิ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ทุกเดือน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภออุทุมพรพิสัย และกลุ่มเครือข่าย และพัฒนาตนเองผ่านระบบออนไลน์ อำนวยการผลิตโดย นางสาวรัชนี จันทร์แสน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านส้มป่อยศรีวิศรมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ตัดต่อ นางสาว NARISSARAWAN TRITRONGRUM ภาพและเสียง นางสาว NARISSARAWAN TRITRONGRUM และนางสาวอารยาเหิดขุนทด